ครับผมนะฮะวันนี้อีกครั้งหนึ่งที่เรียกว่าสาขานะฮะ คณะดนตรีศาสตร์ของมหาวิทยามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะที่เคย ที่เคยร่วมงานเรียกว่า ที่เคยจัดร่วมกันมาครั้งหนึ่งวันนี้ก็มีโอกาสได้นำมาเสนอ นำผลงานของนักศึกษา เกี่ยวกับเครื่องดนตรีนะฮะนำมาเสนอที่ตรงงาน สิบชาติพันธุ์นะครับผมตอนนี้นะฮะดูเขาเล่นเครื่องดนตรีนะฮะเครื่องดนตรีชุดใหญ่ เครื่องดนตรีชุดใหญ่ของ เรียกว่านักศึกษาวิชาดนตรีนะฮะ ตอนนี้เรียกว่า conductor นะหรือว่าผู้คุมวงก็ กำลังคุมวงอยู่นะครับผม ตรงนี้นะดนตรีนี่ก็เป็นการวิจัยเรียกว่าอีกชิ้นหนึ่งของนักศึกษาที่ เรียนเรียนรู้นะฮะ เคยนำเสนอเกี่ยวกับดนตรีของชาติพันธุ์ เอาทำนองของดนตรีชาติพันธุ์ต่างๆมาเรียบเรียงผสมผสานให้เป็นแบบแนวสากลนะครับผมก็เคย ทำงานร่วมกันมาครั้งหนึ่งนะวันนี้ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เขากำลังบรรเลงนะในสวนนะครับผม ดูบรรยากาศไปรอบๆตรงนี้อยู่ในสวนนะครับผมสวนเรียกว่าศูนย์ชาน้ำมันนะฮะเขามีงานสิบชาติพันธุ์แม่สายแล้วก็จะมีการบรรเลงดนตรีในสวนนะครับผม ครับผมเป็นเครื่องดนตรีเรียกว่าเป็นวงนะครับผมเป็นแบรนด์นะฮะเป็นแบรนด์ ครับผมก็นี่คือส่วนหนึ่งของ วิชาเรียกว่า สาขาดนตรีศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับผม เดี๋ยวก็คงจะอาจจะร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ